สวัสดีนะ พบกันอีกแล้วนะ เราจะมาพูดเรื่องสาวน้อยที่ไม่รู้อะไรเลย อี พี สอง และวันนี้เปิด Q แอนด์ เอ นะ ถามอะไรมาถามมาได้เลยนะ และอย่าถามอะไรแปลกๆล่ะ <laughs> นั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คอนี่จังช่วยติวหนังสือให้หน่อยนะ อ๋อ พละศึกษาน่ะ คอนี่จังเป็นอะไรเหรอ เอ๊ะ ทำไมเหรอคอนี่จัง เอ๊ะ คอนี่จัง เล่นอะไรเหรอ มันคืออะไรเหรอคอนี่จังน่ะ เล่นท่า ฮั่นแน่ คิดอะไรกันอยู่เหรอ เขาคงทำอะไรดีๆนะมั้ง ก็ขอขอบคุณนะคะ ใน ยี่สิบ ซับนะ งั้นบ๊ายบายนะ